กันนะครับ คำมั่นสัญญาไหวไหม ศิลปินป่าบอกได้อยู่ คำมั่นสัญญานะครับเดี๋ยว ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับเป็นเพลงสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเชิญสามล้อแล้วก็นาฏสุดานด้วยนะครับใครช่วยกันร้องได้นะฮะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับเราจบเพลงนี้นะครับเราของดใช้เครื่องขยายเสียงนะครับสมควรแก่เวลานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับทุกองค์กรทุกภาคทุกส่วนนะครับทุกคนที่มาร่วมแรงร่วมใจทำวันนี้ ให้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ
ก่อนจากกัน จากบางทีก็อาจ เห็นแต่หน้าตากันครับ
ครับก็ วันนี้
ครับเห็นแต่หน้าตากันแต่ไม่รู้ชื่อกัน
อ๋อ
บางทีนะครับก็
วันนี้มิตรภาพเพื่อนนะฮะ วันนี้เยี่ยมมากมิตรภาพเพื่อน ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้คำพูดก็ยากนะฮะมิตรภาพเพื่อน
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาในหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคงพี่แอมครับ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามันในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา เรารวมตัวคู่กันมานับกว่าพัน กว่าจะเป็นสิ่งเป็นงานได้ต้องใช้ความอดทน โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาสองเรา สุขภาพแข็งแรงในช่วงสงกรานต์นะครับ ทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขนะครับ
ครับ